ปัญหาการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ในประเทศไทยทุกวันนี้เป็นอย่างไร ทำไมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์จึงตกต่ำเรื่อยมา ปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่งที่เกิดจากครูก็คือ ครูส่วนใหญ่ที่สอนในระดับประถมศึกษาไม่ได้จบสาขาคณิตศาสตร์โดยตรง ซึ่งเป็นเหตุทำให้นักเรียนที่จบในระดับประถมศึกษา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ไม่ดีเพียงพอ
อ่านโจทย์แล้วไม่รู้ว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ให้อะไรมาตีโจทย์ไม่ได้ค่ะก็เลย
เรื่องโจทย์ปัญหาค่ะ เด็กไม่อ่านโจทย์หรือว่าอ่านโจทย์ไม่ครบ
ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ ค่ะเพราะว่าเด็กตัดทอนไม่เป็นอย่างเช่น
บวกลบเลขไม่แม่นครับ
เมื่อสภาพส่วนใหญ่ของนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาตกอยู่ในสภาพดังที่กล่าวมานี้ จึงส่งผลทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชาติของระดับม.ต้นและม.ปลายก็ตกต่ำตามไปด้วย การสอนในอดีตเป็นอย่างไร ภาพที่เห็นจนเคยชินก็คือ ครูเป็นพระเอกในการถ่ายทอดเนื้อหาในชั้นเรียน โดยการเอาตัวอย่างมาเขียนบนกระดานแล้วอธิบายให้นักเรียนฟัง ซึ่งเข้าทำนองที่ว่า ถ้าไม่เขียนตามคำบอกก็ให้ลอกบนกระดาน นักเรียนต้องเชื่อฟังและนั่งนิ่ง ครูจะสอนด้วยการบอกความรู้ แล้วก็บอกให้ทำแบบฝึกหัด แล้วก็นัดมาส่ง ลงลายเซ็น เน้นเฉพาะคะแนนสอบเป็นหลักในการตัดสินคุณภาพผู้เรียน การสอนในลักษณะเช่นนี้ เป็นผลทำให้นักเรียนไม่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน เพราะนักเรียนจะรอครูมา รอเวลารอเนื้อหาจากครู ครูไม่อยู่การเรียนรู้ไม่เกิด ครูไม่มา การศึกษาไม่มี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กว่าระยะเวลา 9 ปีที่นักเรียนถูกป้อนตั้งแต่ระดับประถม จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อเวลาเข้ามาเรียนม.ปลาย นักเรียนก็จะมีความรู้สึกว่า เวลาจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์เมื่อไหร่ ต้องมีครูมาป้อนหรืออธิบายให้ฟัง ด้วยสาเหตุนี้เองนะครับ จึงเป็นเหตุทำให้นักเรียนส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ย ไม่สามารถเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทางคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยตกต่ำเรื่อยมา ดังนั้นครูคณิตศาสตร์ในประเทศไทย จะต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอน จากการเป็นผู้ถ่ายทอดเนื้อหา มาเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ และฝึกฝนให้นักเรียนเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้วยตนเองให้เป็น ขั้นตอนการเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้วยตนเองมีดังต่อไปนี้ 1. ศึกษาตัวอย่างให้เข้าใจ ในหนังสือเรียนทั่วไปจะมีองค์ประกอบสำคัญคือตัวอย่างและแบบฝึกหัด ดังนั้นต้องทำความเข้าใจตัวอย่างเข้าใจก่อนอันดับแรก โดยนักเรียนต้องเขียนส่วนที่โจทย์กำหนดให้ และส่วนที่โจทย์ถามออกมาให้ชัดเจนดังนี้ สีแดงคือส่วนที่โจทย์กำหนดให้ และส่วนสีเขียวคือส่วนที่โจทย์ถาม หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนวิธีทำตามตัวอย่างออกมาทีละขั้นตอน พร้อมอธิบายให้ได้
ก็คือ2วงเล็บ3ก็จะได้เท่ากับ6เพราะว่าเป็น
ให้นักเรียนทำเช่นนี้ไปทุกขั้นตอนจนจบตัวอย่าง ขั้นที่ 2 เป็นการตรวจสอบความเข้าใจของตนเอง ในการตรวจสอบความเข้าใจของตนเองนั้น นักเรียนจะต้องเขียนโจทย์ออกมาอีกครั้งหนึ่ง ปิดวิธีทำอันเดิมไว้แล้วก็ทำซ้ำให้เกิดความชำนาญ ถ้านักเรียนรู้สึกว่าตัวเองยังติดขัดและไม่ชำนาญ ก็ต้องทำเช่นนี้ซ้ำอีกหลายๆครั้งจนเกิดความชำนาญ แต่ถ้านักเรียนไม่สามารถทำขั้นตอนนี้ได้ นักเรียนจะต้องกลับไปทำขั้นตอนที่1ใหม่ หรือปรึกษาผู้รู้ เช่น ครูและเพื่อน ขั้นที่ 3 ทำแบบฝึกหัด เมื่อนักเรียนสร้างความชำนาญกับตัวอย่างจนชำนาญแล้วนะครับ จึงมาทำแบบฝึกหัด และก็ทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นที่ 4 คือขั้นสรุปและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยในขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องนำประสบการณ์และทักษะที่ได้รับการฝึกฝนมานะครับ มาตั้งโจทย์ขึ้นมา แล้วก็เฉลยโดยละเอียด แล้วถึงนำไปส่งครูให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทำแค่นี้เองก็คือ1แค่ศึกษาตัวอย่างให้เข้าใจ 2ทำซ้ำให้ชำนาญ 3ทำแบบฝึกหัดให้มากๆ 4สร้างองค์ความรู้ใหม่ด้วยตนเอง
ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในยุค disruption นี้เราต้องยึดหลัก New Product New Process แต่ถ้าเรายังใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบเดิมๆ อะไรล่ะครับคือความหวังใหม่ที่จะมาช่วยยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ของบ้านเราล่ะครับ